หลวงพ่อสนิทยสินทโรวัดลำบัวลอยจังหวัดนครนายก ตามประวัติหลวงพ่อสนิทเกิดวันที่ เก้า เมษายน สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ที่บ้านวังชันตำบลวังกุ้ง อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี เป็นบุตรของนายบุญและนางเรืองมีพงษ์ มารดาเสียชีวิตตั้งแต่ท่านยังเยาว์วัย ต่อมาบิดาถึงแก่กรรมและได้ย้ายมาอยู่กับพี่สาวที่บ้านลำบัวลอยตำบลท่าเรืออำเภอปากพลีจังหวัดนครนายก เมื่ออายุครบบวชลุงได้พาไปอุปสมบทที่วัดท่าเรือ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด แล้วได้ย้ายมาจำพรรษาอยู่ที่วัดลำบัวลอย ซึ่งในขณะนั้นเป็นวัดเล็กๆอยู่ในถิ่นทุรกันดารมีกุฏิสงฆ์หลังเล็กเพียงไม่กี่หลังจนกระทั่งได้เป็นเจ้าอาวาสและเจ้าคณะตำบลท่าเรือโดยได้รับสมณศักดิ์เป็นพระครูวรเวทวินิต หลวงพ่อสนิทเป็นพระเถระรูปหนึ่งที่ประกอบคุณงามความดีเคร่งครัดต่อพระธรรมวินัยมีนิสัยโอบอ้อมอารีรักสันโดษ ไม่สะสมทรัพย์สินปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างอันเป็นที่เคารพนับถือของพระภิกษุ และพุทธศาสนิกชนทั่วไป เป็นผู้มีสายตาและความคิดที่กว้างไกล โดยได้เชิญชวนญาติโยมชาวบ้านและศิษยานุศิษย์ทั้งใกล้และไกลมาร่วมก่อสร้างอุโบสถศาลาการประเรียนและถาวรวัตถุอีกมากมายจนวัดลำบัวลอยมีความสวยเด่น เป็นสง่าจวบจนปัจจุบัน หลวงพ่อสนิทมีความสนใจทางโหราศาสตร์และทางไสยศาสตร์ เมื่อออกธุดงค์ได้พบกับพระอาจารย์ที่มีชื่อเสียงในสมัยนั้นหลายท่าน จึงได้ร่ำเรียนคัมภีร์เลขยันต์คาถาอาคมทรัพวิทยาคุณต่างๆและแพทย์แผนโบราณจนแตกฉานชำนาญในการแก้คุณไสยรู้รอบด้านทรัพย์พิษยาเบื่อ ยาเมา ยาสั่ง หลวงพ่อสนิทได้เดินทางไปปราจีนบุรีเพื่อร่ำเรียนวิชาจระเข้โทนกับพระอาจารย์เสงซื่อสัตย์แห่งวัดสันซี หลวงพ่อสนิทนั้นท่านมีศักดิ์เป็นหลานของพระอาจารย์เสง จนหลวงพ่อสนิทสามารถสร้างจระเข้โทนเนื้อชินตะกั่วสีดำและสร้างจระเข้ปางนารายณ์อวตารหลังลูกศรนารายณ์หรือจระเข้รุ่นจันเพ็ญ ในเวลาต่อมา นอกจากนี้ท่านยังได้เรียนวิชาแพทย์แผนโบราณจากพระครูอุทัยธรรมธารี หรือหลวงพ่อตี วัดเท้าอู่ทองจังหวัดปราจีนบุรีอีกด้วย และได้เดินทางไปศึกษาพระเวทจากพระอาจารย์ทองดำวัดโคกหม้อจังหวัดนครสวรรค์ จนสำเร็จวิทยาคมต่างๆ ทั้งตำรายาโบราณต่างๆอย่างชำนาญ ภายหลังท่านได้นำวิชาความรู้เหล่านั้นมารักษาผู้ป่วยด้วยยาแผนโบราณและผู้ป่วยที่โดนคุณไสยให้แก่ผู้ที่เดือดร้อน ตลอดจนคนที่มีอาการผิดปกติทางประสาทท่านก็เมตตารักษาจนเป็นที่เลื่องลือ หลวงพ่อยังได้เก็บสะสมตำราพระเวทของครูบาอาจารย์แต่ก่อนเก่าอีกมากมาย วาระสุดท้ายหลวงพ่อสนิทมรณภาพเมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง สิริ อายุ เจ็ดสิบสี่ ปี ห้าสิบเอ็ด พรรษา คาถาบูชาย่อหลวงพ่อสนิท อีสวาสุ ภาวนาสามคาบเจ็ดคาบ หรือแบบฉบับเต็มว่าดังนี้ พุทธัง สรณัง เมสิทธิ ธัมมัง สรณัง เมสิทธิ สังฆัง สรณัง เมสิทธิ พุทธัง เอหิมาเรโส พุทธัง กุมพิโรโจรัง คงคัง ปิติอิ ธัมมัง กุมพิโรโจรัง คงคัง ปิติอิ สังฆัง กุมพิโรโจรัง คงคังปิติอิ